ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาในพิธีประดับยศนะครับผู้ที่ได้รับยศสูงขึ้นนะครับ
ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้ย้ายสี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองแถวตรง
มาชมพิธีการกันเลยครับ
ยกอกอึ๊บ พัก คำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ เก้าสี่หกทับสองห้าหกแปด เรื่องเลื่อนฐานะนายทหารประทวนเป็นทหารสัญญาบัตรให้เลื่อนฐานะนายทหารประทวนผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งยศทหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สังกัดหน่วยต่างๆในกองทัพบกผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียรมีความประพฤติดีและมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์แล้ว ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ปลสองพันสี่เป็นว่าที่ร้อยตรีลำดับที่สามสิบหกจ่าสิบเอกสุรศักดิ์มณีประเสริฐทั้งนี้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นไปสั่งณวันที่ สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด รับคำสั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกวสุเจียมสุขผู้ช่วยผู้การทหารบกทำการแทนผู้บัญชาการทหารบก คำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ แปดแปดหกทับหกแปด เรื่องเลื่อนยศนายทหารประทวน ให้เลื่อนยศนายทหารประทวนสังกัดหน่วยต่างๆในกองทัพบกผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันเพียรและมีความคิดดีและมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์แล้วดังมีรายชื่อต่อไปนี้ เป็นสิบโทลำดับที่ห้าสิบเก้า สิบตรี ทักษิณศรีสังทั้งนี้ทั้งนี้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นไปสั่งณวันที่ สิบแปด มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกลงชื่อพลโทธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลรองเสนาธิการทหารบก ลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญว่ากองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานสี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สอง ได้กรุณาประดับเครื่องหมายยศนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวนพร้อมทั้งนาให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการต่อไปครับ เป็นว่าที่ร้อยตรีจ่าสิบเอกสุรศักดิ์มณีประเสริฐ
ยินดีด้วยครับเจ้า ครับ ดีด้วย ครับ
เป็นสิบโทสิบตรีทักษิณศรีสัง
ดีด้วยครับ ครับ เพื่อนนายทหารแล้วก็ผู้ที่ ร่วมพิธีแล้วก็ผู้ที่ได้รับการประดับยศสูงขึ้นในวันนี้นะครับก่อนอื่นผู้พันก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ หมวดจ้อนะครับแล้วก็หมู่ทักษิณนะครับที่ ได้ประดับยศในวันนี้ ผู้พันขอฝากนะครับให้เราทั้งสอง นายเนี่ย ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีนะครับช่วยนะครับทั้งกองพันกองทัพบกในการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับ ซึ่งพวกเราคงทราบดีแล้วว่าภารกิจปัจจุบันในส่วนของทหารนั้นค่อนข้าง มากมายแล้วก็หลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นราชการสนาม ไม่ว่าจะเป็นเวรยามในหน่วยหรือจะเป็นในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย ในพื้นที่อำเภอสามโคกและอำเภอคลองหลวง นะครับผู้พันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทั้งสองท่านนะครับจะใช้ความรู้ความสามารถที่ตนเองมีเนี่ย สนับสนุนภารกิจอย่างเต็มที่เต็มขีดความสามารถของตนเอง นะครับใครถนัดตรงไหนมีความสามารถตรงไหน หรือมีงานรับผิดชอบตรงไหนนะครับก็ทำให้เต็มที่นะครับสำหรับใครที่ลงหน่วยฝึกนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับเพราะหน่วยฝึกเป็นสิ่งสำคัญ เป็นพื้นที่สำคัญที่จะ ทำการสร้างคนให้กับหน่วย นะครับ สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่พวกเราเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้นะครับผู้ที่ร่วมพิธีแล้วก็ผู้ที่ได้รับการประดับยศสูงขึ้นในวันนี้นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ ที่ดีที่ควรนะครับก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการแล้วก็สิ่งสำคัญคือมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มี จิตใจที่เข้มแข็งนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจให้กับหน่วยและกองทัพบกต่อไปเชิญ
แถวตรง ยกอกอึ๊บ พัก เชิญครับเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปร่วมกันนะไม่เคยมา
ดูว่ามันติดแอร์
ลืมนะ มาซ่อม
เดี๋ยวครับหมวดจ้อครับ
แอร์ยังไม่มาซ่อมเลย
เจอที่ศาลา
เดี๋ยวเด็กมาลงฝึกใช่ไหม
เนี้ย โอ้ยหลบไปหลบมาได้
ไม่ชุดมันเหมือนเพื่อน ครับขอบคุณครับ
ก็ดีๆด้วย
ยินดีนะครับพี่อ๋อสุดยอดยินดีนะครับ
โอเค ไปเปิดหรือไปอะไร
อ่ะเชิญแล้วครับ
ไปตรวจรับ